วัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ก็บอกว่าความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะครับ เป็นอะไรที่ดีงามจริงๆสำหรับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดของ ย่านุนะฮะบอสนกเขาก็แสดงความรู้สึกแสดงจุดยืนของเขามาในพื้นที่ของเขาโดยให้คำกล่าวว่า เอช บี ดี แม่นะครับแม่อีกคนของหนูเราคือคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขของจริงต่อให้มีปัญหานินทาว่ากันกี่ครั้งทะเลาะกันจนคนรอบข้างรำคาญสุดท้ายเราก็ตัดกันไม่ได้เพราะเรายึดติดคำว่าครอบครัวแม่ลูกและคำว่าพวกเราไม่ใช่ของฉันไม่ใช่ของเธอแต่เราคือครอบครัวจริงๆหนูลำบากมาแม่ช่วยพยุงแม่ลำบากมาหนูพยุงแม่มันมีกันแค่นี้ ก็ต้องขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นแม่ลูกกันมา แปดถึงเก้า ปีโอ้โห แปดถึงเก้า ปีนานมากเลยนะครับไม่เคยลืมผู้ชายคนนี้ที่ชื่อพี่นุ วันแรกรู้จักกันยังไงอ่ะรู้จักแม่ยังไงวันนี้ยิ่งรักแม่มากกว่าเดิม จับมือกันไปนานๆจนได้ไปเผาผีกันนะครับแม่อ่ะหนูไม่เคยขออะไรแม่เลยในชีวิตผู้ชายที่แม่ไม่เอาแล้วไล่เขามาหาข่อยจากยี่สิบคนเนี่ยเด้อข่อยสิให้เอกวีซอยอุปถัมภ์ <laughs> ก็คือให้ หนุ่มเอกนะครับช่วยอุปถัมภ์เจ้างามและ หมานมากอะไรที่แม่ชอบอะไรที่แม่ทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใครทำไปเลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวลูกจะอยู่ตรงนี้และ support แม่ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหา ไม้ไม่ได้ <laughs> ก็เป็นการ กล่าวคำถึง บอสนุนะครับเป็นการอวยพรอวยชัยนะให้กับ แม่นุอ่ะเรียกแม่นุก็ได้เรียกย่านุก็ได้เรียกบอสนุก็ได้แล้วแต่จะถนัดเลยนะฮะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความสำคัญกับวงหมอลำเสียงวิหคนะเพราะอยู่ด้วยกันมานานมากๆนะครับ หลังจากโพสต์กล่าว เอช บี ดี ไปได้ไม่นานก็มีเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามา ให้ความอบอุ่นนะครับเข้ามาให้การ แสดงความยินดี ให้กับย่านุของเรานะฮะ ขอให้บอสทั้งสองคนเจริญเจริญอบอุ่นรักกันไปแบบนี้ตลอดไปนานๆหน้าที่การงานรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไป สุขสันต์วันเกิดจ้ะ ขอให้สุขสมหวังปังๆน่ารักมากเมื่อคืนอบอุ่นมากๆจ้าแม่ขอให้ลูกมีความสุขมากๆขอให้มีความสุขมากๆเช่นกันบอสนุขอให้บอสทั้งสองเจริญเจริญอบอุ่นรักกันแบบนี้ไปนานๆหน้าที่การงานรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดไป สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพต้องแข็งแรงต้องมาก่อนพอสุขภาพมาเงินก็รองลงมานะฮะอ่ะแล้วแต่จะเรียงลำดับนะครับบางคนก็เอาเงินมาก่อนสุขภาพนะแต่คนบางคนเขาก็พอมีแต่สุขภาพไม่ดีก็ต้องเอาสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมครับถ้าสุขภาพดีเราสามารถที่จะไป ทำการแสดงแล้วก็ทำงานได้ ถูกไหมต่อให้สุขภาพไม่ดี แล้วมีเงินถ้าคุณมีเงินอย่างเดียวคุณสุขภาพไม่ดีคุณก็ลุกขึ้นไปหาเงินต่อไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยสุขภาพสำคัญมากๆเลยนะครับ อ่ะ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับขอให้มีความสุขเป็นนานๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรักกันแบบนี้เป็นนานๆส่วนใหญ่ เอฟ ซี เนี่ยจะอวยพรแบบขอให้สุขภาพแข็งแรงเพราะบอสนุก็อายุเยอะแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยน้อยครับเพราะว่าร่ำรวยเนี่ย ถ้าแข็งแรงแล้วเราก็สามารถหาเงินได้เพราะยังไงบอสนุก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว นะครับบอสนุบอสนกเนี่ยเขาช่วยเหลือกันมาตลอดเขา support กันมาตลอดนะ อ่ะเราก็เป็นกำลังใจให้กับเขาสองคนนะครับขอให้อ่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ เรื่องของงานบ้าง ล่าสุดก็โอ้โหคนเต็มไปหมดเลยนะงาน ที่ บ้านหัวฝายตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี หลายคนก็ไปดูมาแล้วเนาะกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร อลังการงานสร้างจริงๆเลยนะครับนะ เนี่ยไอ้ดูก็ประมวลภาพวันเกิดมาให้ดูนะครับ มีความสุขตลอดไปเห็นไหมฮะ นกหอมแก้มยานุยานุก็หอมแก้มนกเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะ น้องอายมาในชุดสีน้ำเงินนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะฮะ คนก็เยอะเหมือนเดิมนะ เยอะจริงๆการไปดูหมอลำเสียงวิหคเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้คนแบบตื่นตาตื่นใจกันทุกรอบเลยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับบอสนุผู้บริหารคนเก่งของหมอลำเสียงวิหคด้วย นะครับทำกิจกรรมก็ปังๆไปตลอดเลยนะอ่าโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ